ที่สนามกีฬาเวสสุวรรณเทศบาลนครอุดรธานี นายเทอรี่เกรตัน นายกสโมสรโรตารีหมากแข้งปีบริหาร 2564 ถึง 2565 เป็นประธานเปิดกิจกรรม People of Action เพื่อคนพิการ โดยมีนายวิโรจน์พิพัฒน์ชัยศิริ ประธานครอบครัวโรตารีพร้อมด้วยคณะกรรมการโรตารีหมากแข้งปีบริหาร 2564 ถึง 2565 และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรมโรทาเรียนประพินแต้รัตนชัย ประธานจัดงานกล่าวว่าโรตารี่ประเทศไทย ได้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันสวมเสื้อน้ำเงินเหมือนกันทั้งประเทศ ในการจัดกิจกรรมเพื่อคนพิการโรตารี่ People of Action พร้อมกับมอบสิ่งของให้กับสมาคมคนพิการบ้านนาม่วงจังหวัดอุดรธานีจำนวน 30 คน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องนุ่งห่ม รองเท้า ในวันเดียวกันทั้งประเทศเพื่อบันทึกสถิติโลกร่วมกัน พร้อมกับจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาให้กับผู้พิการ โดยสโมสรอุดรธานี FC ได้นำนักฟุตบอลเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ทั้งในด้านส่งเสริมสนับสนุนคนพิการ ให้ได้รับโอกาสพัฒนาความสามารถในระดับบุคคลอย่างเต็มศักยภาพ และมุ่งขจัดสภาพแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคต่อคนพิการ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้พิการในจังหวัดอุดรธานีต่อไปค่ะ
หนึ่ง สอง สาม คำรามแล้วนะคะ ต่อไปนกอินทรีค่ะนกอินทรี